สวัสดีครับ ผมนายกิติภูมิหมอกทอง และนายเอาว์ฟา อุเด็น วันนี้ผมจะพามาชมการพัฒนาระบบเลี้ยงไข่ผำเพื่อเก็บกักและใช้ประโยชน์คาร์บอนไดออกไซด์ นี่จะเป็นบ่อเลี้ยงไข่ผำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นระบบหมุนเวียนน้ำ ปั๊มน้ำจะทำงานที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศา และหยุดทำงานที่อุณหภูมิ ยี่สิบหกจุดห้า องศา ส่วนนี้จะเป็นวงจรการทำงานของระบบเลี้ยงนะครับ โดยจะมีโค้ดระบบหมุนเวียนน้ำ โค้ดแสงสว่าง และโค้ดแจ้งเตือนผ่านไลน์ครับ
อันนี้นะครับจะเป็นการรันโค้ดเข้าบอร์ด Arduino นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับ บอร์ดกำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi เพื่อจะแจ้งเตือนไปยังไลน์ ในไลน์จะมีการแจ้งเตือนว่ากำลังตรวจสอบค่า พี เอช อยู่นะครับ รอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ค่า พี เอช จะแจ้งเตือนขึ้นมา และรอประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนค่า พี เอช อีกครั้งนะครับ นี่นะครับ ค่า พี เอช จะแจ้งเตือนในโปรแกรมการเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็จะไปแจ้งเตือนในไลน์ระบบเลี้ยงไข่ผำนะครับ สังเกตดูนะครับ ค่า พี เอช จะเท่ากันนะครับ
ขอบคุณที่รับชมครับ